บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบอนที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทเนาะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์0649310997เดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยๆสวยๆน้องก้อยรับสายจ้าโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับพี่ๆนี่เลยเนาะมาครับผมบอนสีบอนด่างมาให้สวยต้องบอกเลยว่าพี่วันนี้แดดนี่คือแดดจัดเต็มมากแดดแบบแดด 100% พี่แดดแท้ๆแดดแท้ๆบอเป็นแดดเล่นๆเด้แดดแบบ <laughs> แดดแสบซวงเลยอ่ะต้นนี้ครับพี่เพชรพระนครใหญ่นะครับผมไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่นี่จะด้านข้างเนาะสวยๆไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่ต้นนี้ขอ150 บาทครับพี่เพชรพระนครใหญ่หน้าด่างแดงสวยสวย150 บาทจ้านี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮฟเบิ่มๆครับพี่150เพชรพระนครนี่เลยด่างสวยด่างดี เพชรเจ็ดสีครับพี่ด่างสวยต้นนี้เอาไปแบบว่าร้อยเดียวร้อยเดียวโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยอ๋อมี2ต้นเลยเหรอเนี่ยมี2ต้นคู่นะพี่2ต้นในกระถางนะครับผมอันนี้ ผมไม่มั่นใจว่า มันเป็นไม้หน่อขึ้นมาหรือว่าน้องก้อยปลูกรวมนะ100 บาทครับพี่เพชรเจ็ดสีได้2ต้นเลยนะ2ต้นในกระถางนะพี่100 บาท100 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 บาทเพชรเจ็ดสีครับผมและต้นนี้ปราสาทเพชรครับพี่นี่เลยป้ายแดงแดงไม่เยอะเอาไป100 เดียวครับพี่ขายตามหน้าไม้100 บาทจ้ะปราสาทเพชรนะพี่100 เดียวครับผมต้นนี้และต้นนี้ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างชมพูครับพี่เม็ดแดงด่างชมพูเม็ดแดงนี่นะจ๊ะนะจ๊ะนี่เลยด่างฮาร์ปครึ่ง สวยๆลูกไม้ด่างต้นนี้ขอ100 เดียวครับพี่100 บาทสวยๆเลยจ้าถัดมาเป็น ต้นนี้ก่อนละกันนะพี่นี่ราศีตุลราศีตุลครับพี่ราศีตุลสวยๆใบใหม่ล่าสุดนี่เลยด่างฮาร์ปครึ่งครับพี่ขอ250 บาทครับพี่ราศีตุลตับบอลกาบตับราศีนะพี่เนาะราศีตุล250 บาทแล้วกันตอนนี้ใบใหม่ด่างฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งนี่เลยจ้ากระถาง 5.5 นิ้ว บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์ใบกลมใบกลมบล็อกเลย100 บาทครับผมบัวสวรรค์แล้วก็มีโวเคโนนะพี่โวเคโน100 บาทจ้ะ สวยๆนี่เลยครับพี่ด่างแดงแป๊ดเลยดูโหแดดแสบตามาก100 เดียวครับพี่โวเคโนเนาะแล้วก็มีปราสาทเพชรสวยๆอ่ะต้นนี้ครับผม100 บาทครับพี่100 บาทต้นที่2นะครับผมปราสาทเพชรเนาะนี่จ้ะ100 เดียวต้นที่2ปราสาทเพชรนะพี่ผมแนะนำให้เลี้ยงนอกตู้นะจริงๆไม้เขาชอบแดดนะพี่ปราสาทเพชรอะไม้ชอบแดดคือยิ่งแดดจัดนี่เขาจะออกแดงเข้มเลยนะ ต้นนี้วิมานดินครับพี่วิมานดิน100 บาทจากฟอร์มฟูฟูใบดกๆแน่นๆวิมานดิน100 เดียวครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วล้นๆจ้า100 บาทวิมานดิน ถัดมาเป็นเจ้าสาวครับพี่เจ้าสาวนี่เลยสวยๆหน้าหวานหวานนะครับผม100เดียวจ้ะเจ้าสาว100 บาทครับพี่100 บาทเจ้าสาวสวย100เดียวจ้ะและดารา นภรสแฮะดารานพรัตน์แฮะถูกแล้วหันแนว100 บาทครับพี่ดาราป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกต้นนี้100 บาท100เดียวจ้ะดารานพรัตน์จ้า ตรงนี้มีนี่เลยครับพี่ แดงเข้มสวยเดี๋ยวนั้นผมขออนุญาตเดี๋ยวไปล่างก่อนนี่ลิ้นมังกรไฟครับผมใบมันเงานี่พี่ดูเป็นไงเจอแดดเหมือนแบบเหมือนเอาน้ำมันสเปรย์มาฉีดนะพี่ใบมันเงาอันนี้ใบปกติเขาเลยนะพี่เนี่ยเวลากระทบแสงแดดเขาจะใบมันเงาสวยๆแบบนี้นะพี่ลิ้นมังกรไฟเนาะต้นนี้นี่เลยแดงขอบเขียวสวยสะท้อนใบมันเงาสู้แสงแดดครับพี่350 บาทจ้ะลิ้นมังกรไฟนะครับผมนี่เลยครับพี่เจอแดดเข้าไป สวยแจ่มว้าว ต้นนี้ไม้ป้ายชมพูสวยๆครับพี่นี่เลยฟอร์มใหญ่ไซส์โตปฐมนนท์ครับพี่สวยๆไม้จำนวนน้อยไม่ค่อยมีใครทำออกมาแบ่งนี่เลยครับพี่นี่นะด้านข้างขอ150 บาทครับพี่ปฐมนนท์ป้ายชมพูสวยใบแข็งก้านแข็งครับพี่ทรงประมาณแบบว่า เจ้าสาวคือใบแข็งก้านแข็งไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยพี่ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งแข็งแรงนะผมนี่เลยจ้ะ150 บาทปฐมนนท์สวยๆจ้าวางกอดมากันที่ใบกลมปลายกลมนี่จ้ะใบกลมด่างปะครับใบกลมบักเจ้าปอแก้วครับพี่เจ้าปอแก้ว สวยๆต้นนี้นี่เลยขอ150 บาทครับพี่เอาไป150เจ้าปอแก้วใบกลมสวยหวานนี่เลยหน้าด่างปะครับหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว 5.5 นิ้วนะครับพี่เจ้าปอแก้ว150 บาทจ้าต้นนี้มานีร้อมเพชรนี่เลย แรสวยอมตะเมื่อก่อนไซส์นี้ครับพี่ 15,000 บาทของแท้ผมบอกเลยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนนี้ครับพี่เอาไป100 บาทครับพี่มานีร้อมเพชรอันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าแบบว่าดั้งเดิมแท้ๆ original คือหน้าด่างชมพูนะครับผมหน้าแผงเขาจะเป็น พื้นเขียวเนาะพื้นเขียวตัดด่างขาวบ้างด่างชมพูบ้างเนาะอันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะครับ100เดียวมานีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ครับผมมากันที่ต้นนี้ครับผม มงกุฎดอกส้มครับพี่มงกุฎดอกส้มนี่เลยด่างสวยๆแจมโบ๊ะแจมโบ๊ะใบใหม่ล่าสุดไม้ของทางสวนฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆนี่จ้ะไม้สวยๆมงกุฎดอกส้มต้นนี้ขอ250 บาทด้านข้างจ้ะไซส์ใหญ่โตๆฟอร์มกำลังสวยเลยครับพี่ฟอร์มกำลังสวยเลยมงกุฎดอกส้มครับพี่250 บาทสวยๆเลยจ้านี่เลย วางก่อนด้านในเป็นศิลาหุ้มทองครับพี่หน้าขาวนะขาวชมพูครับพี่ใบนี้เหลืองทองครับพี่อลามแท้แลตำลึงศิลาหุ้มทองต้นนี้ขอ200 บาทครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วจากศิลาหุ้มทองหน้าขาวชมพูเหลืองทองสวยครบจบเลยต้นนี้ครับพี่200 บาทสวยๆแจ่มๆจึงจึงอ้าว รักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยก็แล้วกันครับพี่รักเอ้ย100 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้วนี่จ้ะแรอมตะเหมือนกันนี้แรนานสวยๆครับพี่รักเอ่ยร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวอันนี้ต้นนี้อะไรไม่รู้นะพี่แถมอะไรเอ่ยไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่บอนมั้งอันเนี้ยขึ้นมาด้วยเนี่ยมากระดินหรือเปล่ารักเอ่ย100 บาทนะพี่100 บาทเนาะแล้วก็มีต้นนี้ อึบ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 นี่เลยจ้ะพี่ ต้นนี้ซับพูนผลนะพี่ซับพูนผลเอาไป สวยๆแจ่มโบแจ่มบะหลอดโอ้ยหลอดดังหลอดดังเนาะซับพูนผลซับพูนผลต้นนี้ขอ100 บาทครับพี่100 บาทโบบะโบบะจัดไปจากซับพูนผลสวยๆเลยจ้า ดาราครับพี่ดารานพรัตน์ต้นนี้100 บาทต้นที่2นะพี่เนาะต้นที่2ต้นที่2ดารานพรัตน์กระถาง 5.5 นิ้วนี่ใบเบี้ยใบล่างยังอยู่นี่ปลายสวยแจมแจมลอยมาแล้ว100 บาทต้นที่2ครับพี่ดารานพรัตน์ครับพี่ขยับขึ้นมากันหน่อยเป็นนี่เลยไม้ใหม่ไม้แร่แม่ฟ้าหลวงหน้าเขียวด่างชมพูสวยสวยครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วแม่ฟ้าหลวง300 บาทครับพี่นี่เลยสวยแจ่มจรัสจริงไม้ใหม่ไม้แรงนะพี่ไม้ใหม่นะไม้ใหม่แม่ฟ้าหลวง300 บาทจ้าถัดมาเป็นบัวสวรรค์ครับพี่100 บาทต้นที่2นะครับพี่สำหรับพี่ๆที่เข้าใหม่นะครับต้นที่1ต้นที่2คืออะไรใช่ไหมครับพี่ของผมบอนสีสวยตกปกของแท้คือพี่ๆสามารถเลือกต้นได้นะครับสมมติว่าพี่เจ้าบัวสวรรค์เนาะพี่แจ้งน้องก้อยได้เลยว่าจะเอาต้นที่1หรือจะเอาต้นที่2ในคลิปหรือว่าถ้าเลือกไม่ได้หรือว่าจะยังไงก็ได้ให้แม่ค้าเลือกให้ก็ได้ให้พ่อค้าเลือกให้ก็ได้สวยๆบอกได้เลยครับพี่เนาะ จะเลือกเองหรือว่าจะให้เลือกให้ก็ได้จ้ะนี่คือการใส่หมายเลขของผมนะครับผมเนาะโอเคตอนนี้ บัวสวรรค์100 บาทต้นที่2จากต้นที่2วางก้อนถัดมาเป็น ทองสยามครับพี่หน้าสวยนี่เลยแดงตัดเหลืองทองครับพี่ทองสยามสวยหลอดใหม่มาแล้วมาขนาดนี้หลอดใหม่รับรองไม่ผิดหวังครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วทองสยาม250 บาทครับพี่นี่เลยนี่ใบมันเงาเจอแดดเข้าไปครับผมเหลืองทองสวย250 บาททองสยามจ้ามณีล้อมเพชรอันนี้คือหน้าแผงนะพี่หน้าแผงนะนี่เลยฮับเคิงฮับเคิงหน้าแผง100 บาทครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าแผงด่างสวยสวยครับพี่นี่เลยด่างขาวอมชมพูนะพี่ตัดพื้นใบเขียวฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งมณีล้อมเพชรหน้าแผง100 เดียวครับพี่100 เดียวจัดไปจัดไป เหนือดวงมาป้ายแดงสวยเข้มครับพี่นี่เลยแดงที่แดงจัดแจ๋เลยแดงที่จริงใจครับพี่แดงจนแสบตาหันแนว350 บาทครับพี่เหนือดวงไซส์ 5.5 นิ้วแตะแล้วครับพี่อีกนิดนึง up 8ได้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง up อุ้มลง8ได้เลยเหนือดวงครับพี่ป้ายแดงเข้มๆ350 บาทจ้ะวางก่อนสายพระเนตรครับผมสวยสวยจ้ะพี่จ๋าเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วนะนี่เลยนี่เลยสายพระเนตรครับพี่โตเต็มวัยนะเขาจะกัดแดงทั้งใบสวยมากครับผมสายพระเนตร150 บาทครับพี่หมายเก่ากัดแดงสวยอมตะครับผมและตรงนี้ ไม่ขึ้นไม่ได้ครับพี่ไม่มองไม่ได้นี่เลย สวยสะดุดตามากขนาดอยู่มุมตู้นะเนี่ยฮันเนี่ยพุทธคุณครับพี่นี่เลยสะดือแดงด่างเหลืองทองสวยแจ่มไซส์นี้ขอ850 บาทครับพี่พุทธคุณ 5.5 นิ้วด้านข้างจากไซส์นี้ฟอร์มนี้เอาไป850 บาทสวยๆเลยจ้า สีการครับพี่ใบกลมบล็อกด่างชมพูสวยหวานสีกาญจนาภิเษกครับพี่ gen 2นะพี่ gen 1เขาจะออกสีทึบๆเนาะมันจะออกน้ำตาลอมแบบเลือดหมูอันนี้ชมพูสว่างครับพี่ขอบใบไร่เฉดออกเหลืองๆนะพี่เนาะออกเหลืองๆขาวๆเหลืองๆนี่เลย100 บาทครับพี่สีการไซส์นี้ฟอร์มนี้ด้านข้างจะสวยใบกลมชมพูครับผม100 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1สีกาญจนาภิเษกนะครับผมต้นนี้ต้นที่2ครับพี่สีกาญจนาภิเษก 5.5 นิ้วเช่นกัน100 บาทต้นที่2ครับพี่ สวยๆเช่นกันโอ้โหตอนราคาแรงเนี่ยทำสวยแบบนี้ไม่ได้หรอพี่เขียวซะเยอะ <laughs> เขียวเยอะจริงๆไอตอนแบบราคาต้นละ 2-3 พันนะพี่เนาะทำไม่ได้ มาทำได้ตอนนี้แหละอ่ะโอเคต้นนี้ครับผมราศีเมษนี่เลยบอนกาบตับตระกูลราศีครับพี่ราศีเมษสวยใหญ่ฟอร์มนี้ด้านข้างกระถาง 5.5 นิ้วนะพี่ราศีเมษขอ250 บาทครับผมราศีเมษนี้เมษเสร็จเดี๋ยวขึ้นต่อด้วยสิงห์ครับพี่ราศีเมษนี่ครับพี่250 บาทเนาะวางก่อนครับผมนี่ครับผมราศีสิงห์ครับพี่ราศีสิงห์ไซส์ใหญ่ต้นโตอันนี้คือว่า 5.5 ลดแล้วครับพี่ยกลง 8 ได้เลยด่างสวยราศีสิงห์ครับพี่ใครที่ไม่ได้เกิดราศีสิงห์ก็เลี้ยงได้นะพี่ <laughs> ได้ทุกราศีครับพี่250 บาทครับผมราศีสิงห์เนาะราศีสิงห์ต้นนี้เลยครับพี่สวยๆแจ่มๆเลยจ้า มาด้านมุมนี้ครับพี่ใบกลมกันหน่อยใบกลมนี่เลยด่างเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงหยกจักรพรรดิครับพี่นี่เลยใบกลมเหลืองทองที่จริงใจหันแนวด้านข้างครับพี่นี่เลยใบกลมปึ๊ก300 บาทครับพี่หยกจักรพรรดิใบกลมเหลืองทองครับพี่ใบกลมเหลืองทองนี่เลยไม้ตระกูลกลุ่มไม้เหลืองเนาะกลุ่มตระกูลไม้เหลืองไม้ใหม่หยกจักรพรรดิ ด่างเหลืองทอง300 บาทกระถาง 5.5 นิ้วจ้า รัตนะลุ่งโลดครับพี่นี่เลยเปิดหน้าด่างขาวมาแล้วสวยเม็ดสีเริ่มมาแล้วต้นนี้100 บาทครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วรัตนะลุ่งโลดนะพี่รุ่งโรจน์รุ่งโรจน์และต้นนี้ภูมิใจนำเสนอครับพี่แผงในแผงอีกทีต้นนี้นี่จ้ะสวยหวานเลยตัดชมพูขาวอมชมพูอันนี้คือรัตนะรุ่งโรจน์ที่แผงมาอีกทีนะพี่แผงมาจากต้นนี้อีกทีก็คือแผงในแผงประมาณนี้เพราะว่ารุ่งโรจน์เขาแผงมาจากรุ่งเรืองใช่ไหมพี่แล้วก็อาจจะเป็นหน้านี้เนาะแล้วส่วนต้นเนี้ยมันแผงผมผ่ารุ่งโรจน์มาอีกทีผ่ารุ่งโรจน์หน้านี้มาแล้วก็แผงมาเป็นหน้านี้อีกทีนะครับผมประมาณว่านี่จ้ะหน้าด่างขาวตัดมีความชมพูตัดแทรกมาด้วยครับพี่แทรกมาเยอะเลยหน้าหวานเลยต้นนี้ขอ200 บาทครับพี่รัตนะผมใช้คำว่ารัตนะรุ่งโรจน์แผงแล้วกันอันนี้เป็นรัตนะรุ่งโรจน์นะพี่อันนี้เป็นรัตนะรุ่งโรจน์แผงประมาณนี้โอเค200 บาทครับพี่สวยและ 5.5 นิ้วต้นโตครับพี่นี่เลยหน้าหวานหวานรัตนะรุ่งโรจน์แผงครับผมขอ200 บาทครับพี่สวยๆมากันที่ ต้นนี้ครับผม ป้ายแดงสวยๆครับพี่สมพานคง300 บาทครับพี่กระถาง6นิ้วต้นนี้6นิ้ว6นิ้ว6นิ้ว300 บาทจากสมพานคงนะพี่ต้นที่1นะพี่ต้นที่1เนาะต้นที่1สมพานคงสวยๆครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงเป๊ะกระถาง6นิ้ว300 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่จ้ะ เลือกได้ครับผมเลือกได้ เลือกได้แคปได้ต้น2หรือต้น1ครับผมต้น2ต้น1เนาะต้นนี้นิยามรักครับพี่นิยามรักนี่เลยป้ายชมพูตัดเม็ดแดงพื้นใบเขียวสวยๆใบใหม่มาแล้วป้ายเช่นกันครับพี่นิยามรักต้นนี้300 บาทไม้ใหม่ครับพี่กระถางอันนี้กระถาง 5.5 นิ้ว สวยๆครับพี่เขียวป้ายชมพูแล้วก็ตัดกับเม็ดแดงขึ้นมานะผมนิยามรักจากไม้มา ยังเป็นไม้ใหม่อยู่พี่จำนวนยังน้อยในตลาดเนาะส่วนไม้เหลือง ต้นนี้ครับพี่ อาร์เทมิสเคยเห็นกันไหมเอ่ยเป็นไม้ใหม่อาร์เทมิสเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่าง ต้นแม่ต้นโตให้ดูแล้วกันครับพี่นี่เลยอาร์เทมิสสวยๆครับพี่หน้าตาแจ่มว้าวแจ่มว้าวแบบนี้ต้นนี้ได้เลยกระถาง 5.5 นิ้วอาร์เทมิสต้นนี้ขอ550 บาทครับพี่สวยๆไม้ใหม่ตระกูลตับไม้เหลืองจ้ะอาร์เทมิสครับผม วางก่อนมากันที่ใบกลมใบกลมบล็อกครับพี่ใบกลมบล็อกงามวงวานครับพี่งามวงวานนี่เลยต้นนี้เลยสวยๆครับพี่ใบกลมเม็ดสีมาแจ่มๆกระถาง 5.5 นิ้วงามวงวาน300 บาทครับพี่สวยๆไม้สวยทำยากครับพี่นี่เลยผ่ามาก็ใช่ว่าจะได้กลมทุกต้นนะพี่ไม่ครับพี่มีแผงใบก็มีอันนี้คือคัดหน้ากลมแล้วนี่จ้ะงามวงวานเป็นต้นกำเนิดของเจ้าปอแก้วนะพี่เพราะว่าเจ้าปอแก้วก็คือ เป็นงามวงวานเป็นแม่อุ้มฝักของเจ้าปอแก้วมาอีกทีนะคือต้นกำเนิดแบบว่าใบกลมประคับมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยสำหรับงามวงวานนะครับผมต้นนี้300 บาทต้นที่1ครับพี่งามวงวานใบกลมบล็อก300 บาทต้นที่2ครับพี่งามวงวานใบกลมบล็อกเช่นกันหลอดใหม่มาแล้วกระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยครับพี่นี่เลยกลมจริงๆและต้นนี้งามวงวานครับพี่300 บาทต้นที่3นี่จ้ะ สวยๆใบกลมบล็อกแบบนี้แบบนี้ครับพี่นี่เลยจ้างามวงวาน300 บาทต้นที่3จ้า วางก่อนไม้เหลืองครับพี่ไม้ใหม่ชื่อว่าทองสินต้นนี้เลยครับพี่ด่างเหลืองสวยเม็ดแดงเข้มเข้มตัดกับพื้นใบเขียวครับพี่ทองสิน600 บาทกระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้เลยจ้านี่เลยไม้เหลืองสวยๆไม้ใหม่ไม้แรครับผม ต้นนี้ศิลาหุ้มทองครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้านี้จะออกขาวชมพูใบใหม่เปิดออกเหลืองนะพี่นี่จ้ะ ออกติดเหลืองทองต้นนี้สวยๆเช่นกันครับพี่ศิลาหุ้มทอง200 บาทต้นที่2นะพี่แจ้งต้นได้เลยจ้ะผมขึ้นไปแล้วต้นคลิปต้นหนึ่งเนาะอันนี้ศิลาหุ้มทองกระถาง 5.5 นิ้ว200 บาทต้นที่2ครับผมส่วนข้างกันนี้ครับผมรัตนรุ่งโรจน์ครับพี่สวยสวยแจ่มแจ่มครับพี่ด้านข้างจะหลอดใหม่มาแล้ว100 บาทต้นที่2นะครับพี่รัตนรุ่งโรจน์นะพี่ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็น ต้นที่2จ้ะต้นที่2สวยๆเช่นกันรัตนะลุงโลดอ่ะโลดโลดเช่นกันครับพี่อันนี้ก็โรดเช่นกันอันนี้ซับลุ่งโลดครับพี่นี่เลยไม้ใหม่ด่างชมพูครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ สวยจัดนี่ซับรุ่งโลดกระถาง6นิ้วนะจ๊ะพี่กระถาง6นะ6ล้น6ล้นยกลง8ได้เลยซับรุ่งโรดอ่ะวางก่อนครับพี่300 บาทต้นที่1ครับพี่ชัดเจนไหมแดดนี่ก็คือแบบว่าโอ้โหแจ่มจ้าซะเหลือเกิน300 บาทครับพี่ต้นที่1สำหรับซับรุ่งโรดนะพี่มาซับรุ่งโรดต้นที่2ครับพี่ต้นที่2 300 บาทต้นที่2นี่เลยจ้ะพี่เห็นอะไรไหมพี่เห็นอะไรไหม ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วทุกทีผมไม่ได้สังเกตแหละแต่ว่าผมปล่อยไปหลายต้นแล้วสำหรับซับรุ่งโรจน์ที่เป็นแบบนี้ก็คือนี่จะไม่ใช่ใบเบี้ยนะพี่ไม่ใช่ใบเบี้ยนอ <laughs> วันนี้สังเกตทุกทีน้องก้อยทักไงน้องก้อยทักได้สังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ยเวลาแบบว่าขึ้นไปทับลุงโลดต้นก่อนนะพี่ก็คือรุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละ มีนอหรืออ่ะทับลุงโลดครับพี่300 บาทราคาดีราคาเดิมต้นที่2ครับพี่ต้นที่2จัดแปรสวยๆจ้า จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนหันแนวต้นนี้ครับพี่นี่เลยครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่ใบใหม่ล่าสุดรับรองรับประกัน confirm ครับพี่แดงแป๊ดแดงจัดแดงแจ่มาแล้วแดงแน่แม่จ๋านี่เลยครับพี่ฟอร์มนี้ไซส์นี้กระถาง 5.5 นิ้วหนึ่งเดียวในจักรวาลคำเดียวสั้นๆครับพี่สวยนี่เลยไม่ต้องพูดเยอะครับผม 1,200 บาทจ้ะกระถาง 5.5 นิ้วต้นนี้ครับพี่ขอแบ่ง 1,200 บาทเนาะนี่เลยหน้าแดงมาแล้วไม่มีแผงไม่มีอะไรนะพี่มาแดงแบบนี้แล้วรับประกันรับรองนี่เลยไม่ต้องกลัวว่าจะเฮ้ยน้องจะเขียวไปยันโตหรือเปล่านี่เลยครับพี่แดงมาแล้วนี่เลยจ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้าสวยๆนี่เลยครับผมด้านในไซส์ใหญ่กระถาง8นิ้วเดี๋ยวผมดึงมาให้ผมอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่จ้ะพี่ต้นนี้เลยต้นแท้อาจารย์เสริมครับผมหนุมานเผาโรงกาครับพี่นี่เลยพื้นใบแดงตัดกับดำที่ว่าเขาเรียกว่าดำๆเหมือนรอยไหม้จากเขม่าวควันไฟนะพี่หนุมานเผาโรงกากระถาง8นิ้วน้องยกให้ดูด้านข้างครับพี่ใหญ่จริงๆข้อมือนี่สั่นกันเลยทีเดียวเชียว450 บาทครับพี่หนุมานเผาโรงกาต้นแท้อาจารย์เสริมนะพี่นี่เลยครับพี่ดำตัดแดงดำนี่คือรอยไหม้จากเขม่าวควันไฟของแท้ของแท้ครับพี่นี่เลยเจอแดดเข้าไปบันเงาวิ้งวิ้งครับผมสายใหญ่8นิ้วเลยเด้อต้นนี้ครับผมเกสรภูมิลินไม้เหลืองสวยๆของเรากันหน่อยครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว700 บาทต้นที่1ครับพี่เกสร ภูมิรินครับพี่จัดไปวางก่อน 5.5 นิ้วนะครับผมนี่เลยแต่เลี้ยงอีกไม่นานก็ลง8ได้แล้วพี่เกสรภูมิลิน700 บาทต้นที่2ครับพี่ถอดใหม่มาแล้วเช่นกันต้นนี้จ้ะสวยๆครับผมนี่เลย เหลืองสว่างมากครับผมและ Sunset Sky ครับพี่นี่เลย2ใบหลอดแต่คือหน้าเข้มสวยมากสำหรับ Sunset Sky นะพี่นี่จะ850 บาทครับพี่ไม้เหลืองไม้แลเช่นกันนะครับผมสำหรับ Sunset Sky ครับพี่850 บาทกระถาง 5.5 นิ้วสวยแจ่มว้าวจ้าและต้นนี้ครับผม เทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยเฮ้ยหลอดใหม่มาแล้วหลอดด่างหลอดด่างโอเคสวยแจ่มเทวาครับพี่700 บาทจ้ะนี่เลยเทวาอภิรักษ์ยิ่งโตยิ่งสวยแบบนี้แบบนี้นะครับพี่เหลืองตัดเขียวก่อนเดี๋ยวโตจะเป็นเหลืองและตัดดำไร่นะครับพี่นี่เลยสวยๆครับพี่เทวาอภิรักษ์ครับ ไซส์ใหญ่ด่างสวยเลยครับพี่ต้นนี้มะนีจันนะพี่อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วแต่คือใหญ่ล้นยกลงกระถาง10เลย8ไม่พออยู่ครับพี่ใบเท่าฝ่ามือจริงนี่เลยผมโอบให้ดูนี่จ้ะอุ้มใบให้ดูครับพี่หน้าสวยเม็ดสีแจ่มด่างสวย มณีจันทร์ต้นนี้ขอ300 บาทครับพี่สวยสวยด่างแจ่มไซส์ใหญ่ใบล้นฝ่ามือครับพี่เม็ดสีสวยมาแล้วจ่ายยกลง10ได้เลยเด้อไม้สวยต้นใหญ่และต้นนี้ไม้เหลืองครับพี่เหลืองออกเหลืองออกส้มทองนะพี่นี่จ้ะเงาจันเงาจันสวยจัดโอ้เจอแดดเข้าไปนี่คือพี่ดูเห็นไหมเงาเงาไหมเงาเงามันเนาะเงาจันครับพี่400 บาทกระถาง 5.5 นิ้วไม้สวยทำยากอีกหนึ่งต้นผมออกปากเลยต้นนี้ครับพี่นี่เลยคือทำด่างยากครับพี่ทำด่างยากอันนี้คือนี้เลยนะอันนี้คือด่างเขาพี่ นี่เลยออกเหลืองแล้วก็ไร่ส้มไปด้านในนะพี่เนาะนี่เลย สวยๆจ้ะเงาจันครับพี่เงาจัน400 บาทสวยๆจ้าด้านข้างนี้ก่อน เทพพสุธาครับผมไม้เหลืองสวยๆฟอร์มใบดกเลยต้นนี้ 5.5 นิ้วครับพี่300 บาทเทพพระสุธาต้นที่1ครับพี่ต้นที่1 5.5 นิ้วขึ้นให้เลือกไม้เหลืองสวยๆเทพพสุธาต้นนี้ครับพี่นี่จ้ะต้นที่2นะครับผม300 บาทต้นที่2เทพ พัสสุธาจ้า วางก่อนครับผมไปเร็วมาเร็วเคมเร็วเพราะว่าแดดร้อนจ้าซะเหลือเกินครับพี่ๆจ๋าไม่ไหว ต้นนี้ มงคลจักรวาลครับพี่ไม้สวยหลากสีนี่เลยผมให้ดู ไล่ดูกันเองพี่ดูออกแดงไหมออกแดงเนาะออกแดงออกแบบว่าสีอมเหลืองแต่ใบเนี้ยคือเหลืองชัดเลยเหลืองแดงแบบว่ามีความป้ายน้ำตาลโอ้โหสวยหลากสีครับพี่ ด้านข้างฟอร์มนี้หน้าสวย400 บาทครับพี่มงคลจักรวาลหน้าสวยๆแบบนี้นานๆมาทีนะพี่นี่จ้ะมงคลจักรวาลเลยเด้อสวยๆเก็บได้เก็บจ้าไม้สวยต้นนี้เนาะนี่เลยอ่ะวางก่อนครับพี่มงคลจักรวาลส่วนด้านข้างกัน ต้นนี้ก่อนละกันต้นนี้จะเป็น กินนารีเล่นไฟครับพี่กินนารีเล่นไฟนี่เลยสวยๆครับผม300 บาทจ้ะใบหอกด่างกินนารีเล่นไฟกระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยครับพี่ด่างสวยด่างทุกใบนะไม่มีหลุดเลยกินนารีเล่นไฟชมพูตัดเขียวเดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวพื้นใบเขียวเขาจะเริ่มไล่ออกกัดออกดำนะพี่เนาะเป็นดำตัดออกชมพูเข้มจนอมแดงเลย ในฟอร์มโตเต็มที่เนาะแล้วก็ต้นนี้ครับผม นี่เลยใบหอกด่างสวยครับพี่ชื่อว่าม่านเศรษฐีนี่เลยพี่ดูสะโพก เรียวๆเขาเรียกว่าสะโพกเรียวๆปลายใบนี่คือผิวๆครับพี่นี่เลยม่านเศรษฐีรูปงามนำเพาะบอนใบหอกด่างสวยครับพี่ต้นนี้ขอ400 บาทครับพี่ม่านเศรษฐีไม้ใหม่เด้อจ้าไม้ใหม่ไม้แดงครับพี่ ไม้จำนวนน้อยในตลาดม่านเศรษฐีครับผม400 บาทโอเคสนใจต้นไหนครับพี่กิ๊กกลางก็ได้0649310997 234บารมีบอนเบอร์โทรไลน์ด้านล่างนี้เนาะเดี๋ยวมีเบอร์สาวสวยๆสุดๆน้องก้อยรับสายนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ